What I got, you got to give it to your mama. What I got, you got to give it to your papa. What I got, you got to give it to your daughter. You do a little dancing and you drink a little water. What I got, you gotta get it, put it in you. What I got, you gotta get it, put it in you. Give it away, give it away, give it away now. Give it away, give it away, give it away now. Oh yeah.
ช่วงตามสืบ สนับสนุนโดย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา อิ่มสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ช่วงตามสืบของเราวันนี้นะครับเรากันอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีครับนี่แล้วก็ข้างหลังเรานี่เลยฮะชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ครับผมก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็ไปสืบกันข้างในนะฮะว่าชุมชนที่นี่เนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้าง
ครับผม ฮะ ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ฮะ ใช่
นะฮะแล้วก็รวมถึงมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างของคนที่นี่กัน
ครับ
ก็วันนี้อยู่กับเราสองคนกันยาวๆเลยฮะคุณผู้ชม
อยู่ยันดึกเลย
ใช่ก็เดี๋ยววันนี้เรานัดรุ่นใหญ่ไว้ข้างในเดี๋ยวไปขอหาข้อมูลก่อน
ใช่ฮะ ใช่ฮะของคนนี้รู้เรื่องชัวร์
นะครับ แน่นอนไปแล้วคุณผู้ชมบางระจันบางระจันบางระจันมีอาจยืนอยู่ทุกวันเพ็ญเดือน12
ไปเลยฮะ โอ้ยพี่แจ๊ค พี่ บางระจันมันสิงห์บุรี นี่จันทบุรีพี่แจ็คอะไรวะพี่อย่างนี้ตลอดเลยนะเว้ยงานเจ๊งไง ผมคนเดียวเนี่ยผมรับหน้าที่พูดอยู่คนเดียวไง
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี่เราจะเคี้ยวเฮ้ยไปไหนอะ
ผมเบื่อพี่ พี่พอเลยพี่พอ
อะไรอะ บางระจันบาง บ้านเลขที่ 69 บ้านเรียนรู้ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ประพันธ์ครับ
ทำไม
สวัสดีครับ แล้วยังไงครับจะนั่งกันยังไงล่ะครับ
รออะไรเนี่ย เอายังไงดีอะ
ป้าพันธุ์ว่าไง
ไม่เห็นจะยากเลยคิดดิพี่
อ่า
พี่แจ็ค
อ่า
ต่อป้าพันป้าพัน
อ่า
ไอ้บ้า
<laughs> เข้าใจคิดนะ
อ่ะผมให้นั่งตรงกลางเลยอ่ะวันนี้ก็ได้
เดี๋ยว
ไม่ได้
อ่ะ
สองหูหลุด
ป้าพันแล้วก็พี่แจ็ค
มือกันนั่งล่างเลยตัวคิดเนี่ย
ผมรู้อยู่แล้วยังไงก็ต้องผมอยู่ดี
ลงไปนั่งล่างเลย คุณผู้ชมตอนนี้ก็อยู่กับป้าพันธ์นะครับผมป้าพันธ์ก็เป็นคนจันทบุรีแท้ๆเลยนะ
Yes
yes โอเคนะฮะ
Yes
<laughs>
ก็ข้างหลังนี้ก็เป็นส่วนไหนของป้าพันธ์นะครับเป็นศูนย์การเรียนรู้เหรอครับ
ขณะนี้เรานั่งกันอยู่หลังบ้านเรียนรู้ของชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์นะคะ
ครับ
หันหลังไปมองก็จะเห็นด้านหน้าของบ้านของตัวบ้าน
ครับ ถามป้าพันธ์ครับความเป็นมาของชุมชน แห่งนี้ครับมีความเป็นมาอย่างไงบ้างครับ
โอ้ชุมชนแห่งนี้นี่สุดยอด
โอ้โห
มีอายุนานถึง300กว่าปี
ฮะ
พูดเป็นเล่นป้าพันธ์อายุ300เหรอ
สาว 2,000 ปี
ไม่ใช่
อันนี้สาว 2,000 ปีเกิน300อีก
2,000 2,000
อ๋อ
ชุมชนจันทบุรีอันนี้เราย้ายมาเป็นครั้งที่3 ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่ว่าสุดยอดตรงนี้เพราะว่าชุมชนตรงนี้มันมีความสำคัญ
ครับ
มากถึงปัจจุบันนะมีพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ยหลายพระองค์ที่เสด็จมาชุมชนนี้
ครับ ฮะ
เริ่มตั้งแต่สมัยพระเจ้าตาก
ครับ
อันนี้ก็มีเหตุผลสำคัญอีกทำไมพระเจ้าตากถึงมาใช้ตรงนี้เป็นที่รวบรวมสรรพกำลังทั้งหลายในการที่จะไปกอบกู้เอกราช
ครับ ก็มาหาสมัครพรรคพวกในการกอบกู้
ทำไมฮะ
ใช
เอกราช
แล้วทำไมถึงต้องเลือกที่นี่ฮะ
่ โอ้โหกระบอกที่นี่มันสุดยอดคืออุดมสมบูรณ์
ครับ
อุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าวในดินมีพลอย
ครับ
มีแร่ธาตุ
มีคนอายุยืนมี
ครับ
มีคนอายุยืนอากาศดีแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งซึ่งพวกเราเด็กๆรุ่นหลังนี่จะลืมไม่ได้เลยคือถ้าไม่มีเมืองจันทร์
โอ้โหเต็มไปหมด ครับ
ให้ฝรั่งเศสยึดเป็นตัวประกันเนี่ยป่านนี้เราอาจจะเสียประเทศไทยไปแล้วก็ได้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5
อ๋อที่จันทบุรีเนี่ยเคยโดนตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสมาก่อน
ใช่ ไม่ใช่เป็นเมืองขึ้นเป็นตัวประกัน
อ๋อเหรอครับ เป็นตัวประกัน
เป็นตัวประกัน
อ๋อ
สมัย100 กว่าปีสมัย
ร้อยกว่าปีมาแล้ว
รัชกาลที่5 ที่ฝรั่งเศสเอาเรือ ยกเรือรบมาที่ปากอ่าว
ครับ
แล้วกองทัพไทยยิงเรือรบเขาจมไป1ลำ
ครับ
เขาก็หาเหตุ
โกรธ
ปรับประเทศไทยเยอะแยะหมดจนกระทั่งรัชกาลที่5ท่านทรงเสียพระทัยมากว่าเงินที่รัชกาลที่3สะสมมาค้าขายร่ำรวยเนี่ย
ครับ
ต้องเอาไปใช้หนี้เกือบหมดท้องพระคลังท่านเสียพระทัยมากแต่ก็ทยอยใช้เพราะว่าฝรั่งเศสก็หาเหตุที่จะต้องยึดให้ได้
อยากได้ว่างั้นเถอะ
ก็ทยอยใช้
อยากได้อ้างนู่นอ้างนี่
คือเขาได้ลาวแล้วยุคล่าอาณานิคม
ครับ ครับผม
ได้ลาวแล้วได้เขมรแล้วแต่มันยังได้เบเต็มส่วน
ครับ
ยังได้เบเต็มร้อยเพราะส่วนหนึ่งมันจะมาเป็นของไทย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นรัชกาลที่5เลยต้องยอมจ่ายเงินไปด้วยในระหว่างที่จ่ายเงินฝรั่งเศสก็เอาเมืองจันทร์เนี่ยเป็นตัวประกัน
ครับ
นานถึง11ปี
11 ปีนะครับ
11ปี
ทำไมชุมชนริมน้ำจันทบูรเนี่ยถึงมีหลายเชื้อชาติครับมีเชื้อชาติอะไรบ้างครับผมที่อยู่ณปัจจุบันเนี่ยครับ
อ่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าเมืองจันทร์เนี่ยมันเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์มีแม่น้ำไหลออกปากอ่าวที่จะไปสู่ทะเลและทะเลนี้ก็ไปเขมรไปที่ไหนไหนไหนได้ปลายกรุงศรีอยุธยา
ครับผม
มันก็มีส่วนหนึ่งของฝ่ายเวียดนามหรือยวนประเทศยวนเนี่ยเขาก็มีการเบียดเบียนศาสนา
ครับ
และช่วงสมัยพระนารายณ์เนี่ยทรงอนุญาตให้ชาวต่างชาติเนี่ยสามารถมีอิสระเสรีในการเผยแพร่ศาสนา
ฮะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยพวกฝรั่งเศสเขาก็จะเข้ามาเผยแพร่ศาสนากันเยอะ
ฮะ
เผอิญช่วงนั้นทางเวียดนามเขาก็มีการเบียดเบียนศาสนา เพราะฉะนั้นบาทหลวงก็เลยหนีมาอยู่เมืองไทย
ครับ ฮะ
แล้วก็มีสัตบุรุษคือชาวยวนที่นับถือคริสต์
ขออีกทีครับสัตว์บุรุษคืออะไรครับ
สัตบุรุษ
อ๋อสัตว์บุรุษ
สัตบุรุษก็คือพวกที่นับถือศาสนา สัตบุรุษที่นับถือคริสต์ก็ตามบาทหลวงมาด้วย ต
ครับ
ั้งแต่สมัยนั้นแล้วก็มาตั้งรกรากกัน คือมาถึงที่นี่พอดีอยุธยาก็กำลังมีเรื่องมีราวอยู่เหมือนกัน ก็เลยไม่เข้าอยุธยาก็เลย
ครับ อยู่แค่
ที่นี่
มาพักอยู่ตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ ครับ
สงบกว่า
แล้วก็สงบมา
ก็มีตอนนี้ก็คือที่สรุปก็คือมีจีนยวนไทยนะปัจจุบัน
จีนยวนไทย
ครับ
ครับผม
แต่ชุมชนริมน้ำของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นจีน
จีนครับ
แล้วก็ไทยแล้วก็ยวน
จีนไทยยวนมาถึงเนี่ยครับประพันธ์ครับ สัญลักษณ์ของชุมชนริมน้ำจันทบูรครับทำไมถึงต้องเป็นรูปหยดน้ำเนี่ยครับนี่สวยงามมาก ครับ
คืออะไร
คือ
มันคืออะไรครับหมายความว่ายังไงด้วย
อันนี้ก็เป็นโลโก้ที่เราชุมชนริมน้ำจันทบูรของเราเนี่ยคืออยากจะได้โลโก้สักชิ้นหนึ่งก็เลยไปเล่าให้คน เด็กวัยรุ่นพวกนี้แหละที่เขาจะมีอะไรแปลกๆเนี่ยก็เล่าให้เขาฟังถึง
อืม
ออกมามันก็ออกมาได้เป็นรูปแบบนี้ซึ่งตรงใจเรามาก
ครับ
เพราะถ้ามองภาพรวมเนี่ยจะมองคล้ายๆเลขห้า
ฮะ
เลขห้าไทย
ฮะคล้ายๆเลขห้า
นั้นตัวที่เป็นเลขห้าที่เป็นโค้งๆอันนี้ก็จะหมายถึงแม่น้ำจันทบูร
ครับ
หรือแม่น้ำจันทบุรีปัจจุบัน
ครับ
ซึ่งมันจะคดเคี้ยวเป็นโค้งๆและข้างบนที่เป็นกลมๆเหมือนหัวเลขห้านั้นก็จะเป็นหมายถึงดวงจันทร์
ฮะ
และในดวงจันทร์นี้ถ้ามอง จ้องๆหน่อยแต่จะรู้สึกว่ามันจะคล้ายๆตัวจอจาน
ครับผม
จอจานอันนี้ก็เป็นชื่อจันทบูร
นี่ข้างในเป็นจอจานฮะ
ชื่อชุมชนริมน้ำจันทบูรเราก็ไม่ได้ตั้งเอง
ครับ
เราก็จัดประกวดตั้งชื่อ
อ๋อฮะ
ปรากฏว่าชื่อ เก๋ๆไกลๆมากมาย
ครับ
สุดท้ายก็มาได้ชื่อง่ายๆคือชุมชนริมน้ำจันทบูร
อือฮึ
แล้วก็สโลแกนที่เขาให้มาก็ตรงประเด็นอีกคือ
ครับสโลแกนมีอะไรครับ
ย้อนวิถีจันทร์สร้างสรรค์วิถีไทย
ย้อนวิถีจันทร์สร้างสรรค์วิถีไทยว้าว
ย้อนวิถีจันทร์สร้างสรรค์วิถีไทยนะฮะ วันนี้นะฮะข้อมูลก็แน่นเอียดเลยนะครับผมวันนี้พวกผมสองคนนะฮะขออนุญาตประพันธ์ฮะเดินเล่นในชุมชนริมน้ำจันทบูรแล้วกันนะครับผมเต็มที่เลยนะ
ได้ไหมฮะ เออ
ชาวบ้านเราเต็มที่
เจมที่เลยฮะ
อัธยาศัยใจคอดีมาก
พระพันครับ
อืม
ผู้หญิงน่ารักไหม
โอ้โหเยอะแต่ว่าคนแก่เยอะกว่า
จริงเหรอ โอเค
แต่คนแก่ที่นี่น่ารักกว่าสาวๆนะ
เอ้
ใครๆก็จะมาถ่ายรูปเดี๋ยวนี้ก็ถ่ายกับคนแก่
ย
อ๋อ
ขอสักรูป
ขอสักรูปหนึ่ง
เอาสักรูปหนึ่งสองสาม
มาพี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณประพันธ์นะครับ
ขอบคุณนะครับพระพัน เอาพี่เอาสิโอ้
โอเคครับก็เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะเดินสำรวจกันนะฮะที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรกันนะครับ
นั่นแน่
เดินอย่างเดียวไม่พอนะฮะเดี๋ยวจะให้น้องต่อคานไปครับ
ไม่ฮะเดี๋ยวเราต้องหาของดี3อย่างของที่นี่กันและใครเอาไปให้พี่นุ้ยก่อน
ไม่รับมุกกูด้วย <laughs> เดี๋ยวเราหาของดี3อย่างด้วยกันหามาอย่างเดียวไม่พอเราต้องหาข้อมูลครับน้องต่อก็ถามประวัติความเป็นมาว่าทำยังไงมีมานานหรือยังอะไรอย่างนี้ก็เอามาให้คุณผู้ชมดูกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลนี้ไปให้พี่นุ้ยที่อยู่บนสะพานหาข้อมูลมาได้ครบและเอาข้อมูลนี้ไปให้พี่นุ้ยเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ชนะ
อ้าว
แต่ว่าถ้าใครหาไม่ครบและมาช้า ก็เดี๋ยวรู้กันว่าต้องทำอะไรบ้างก็เดี๋ยวไปลุยกับเราเลยนะฮะคุณผู้ชมตามมาเลยฮะว่าที่นี่มีอะไรดีครับมาเลย
นี่ฮะ
ฮัลโหล พร้อมเลยค่ะ5 4 3 2โอเคตอนนี้พี่ภูก็สั่งให้เราดำเนินการในการหาร้านที่บอกแล้วนะฮะ ผมว่าจะไปโรงแรมก่อนน่ะ นะฮะนะรู้จักโรงแรมแห่งแรกของที่นี่ป่ะฮะ รู้จักโรงแรมแห่งแรกของที่นี่ป่ะครับชื่อโรงแรมอะไรครับ อรุณสวัสดิ์อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะครับซ้ายมือ ฮะโอเคครับ
โรงแรมแห่งแรกต้อง
คืนแล้วไม่รู้ใช่ไหม
โรงแรมเมืองจันทร์ครับถ้าไม่เมืองจันทร์ก็โรงแรม
นั่นไง
โรงแรมไอเนี่ย
นี่มันร้านปลาริมน้ำ
เดี๋ยว เดี๋ยวโรงแรมเกษมสาร
ชัวร์นะ
ตัวครับ
โอเคโอเคงั้น
น้องครับรู้จักโรงแรมแห่งแรกป่ะ โรงแรมอรุณสวัสดิ์อ่ะ อรุณสวัสดิ์ไม่รู้เหรอโอเคโรงแรมอรุณสวัสดิ์ ขวานี้เลยใช่ไหมฮะ ถ่ายรูปนี่เจอแล้วที่แรกของเรานะฮะกับโรงแรมอรุณสวัสดิ์โรงแรมแห่งแรกของที่นี่ครับถ่ายรูปเลยป่ะ ฮะนี่โรงแรมแห่งแรกของที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
ภาคตะวันออกค่ะ
เปิดมากี่ปีแล้วครับ
52 ปีแล้วค่ะ
52 ปีแล้วราคาที่พักครับ
150กับ200ตอนเมื่อก่อนนี่25 บาท
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ ร้านป้าต้อยขนมโกยวน โทษนะฮะร้านขนมโกยวนอยู่ตรงไหนฮะ ร้านป้าต้อย ตรงนู้นนะฮะซ้ายมือเหรอครับ ร้านป้าต้อยรู้จักไหมครับ ไป นี่ครับตรงไปแถวนี้ครับ สอนสามได้ไหมพี่ มาขึ้นมาเลยพี่ ดูดิดูดิ
นี่ขนมไข่คุณยายครับสวัสดีครับผมนี่ฮะขอเชิญทางนี้เลยฮะ ถ้าเกิดมีคนมาถามอีกที่มาแบบรายการผมไม่ต้องตอบ ถ้าเกิดมีคนมาถามไม่ต้องตอบ เดี๋ยวผมเหมาหมดนี่เลยไม่ต้องตอบเชื่อผมดิ ไม่งั้นผมแพ้เกมโอเคนะ <laughs> ขนมไข่ร้านป้าไต่นี่มีที่มายังไงฮะ
ขนมไข่
ขนมไข่คืออะไรฮะ
มันเป็นขนม โบราณอย่างหนึ่งเหมือนกันที่มันอยู่คู่กับชุมชนมาตลอด
อืม
นะอย่างแม่นี่อย่างที่นี่ทำมา60 ปีอย่างเงี้ย
คือเมื่อก่อนชื่อขนมไข่อยู่แล้วใช่ไหมฮะหรือว่า
ไม่เมื่อก่อนชื่อขนมฝรั่ง
ชื่อขนมฝรั่งใช่ไหมฮะเฮ้ยผมขอร้องผมว่า
ครับ
ถ้าเกิดมีคนที่มารายการเป็นพิธีกรกับผมมาถามขนมอันเนี้ยชื่ออันเก่ามันแปลว่าอะไรเขาไม่รู้หรอกว่าขนมฝรั่งโง่ตายไม่ต้องบอกเขาชื่อไม่ยาก
เหรอ เอา อ้าว
นะครับ
ไม่ต้องบอกเขาเขาคือใครผมไม่รู้นะ
ไอ้หน้าขี้เหร่ไอ้หน้าขี้เหร่มันมาเอง ตอนนี้นะฮะได้ขนมไข่ฮะผม ซึ่งเป็นขนมไข่ที่ทำมาแล้วเก่าแก่มาก60 กว่าปี ชื่อเดิมเนี่ยไม่ได้ชื่อขนมไข่ฮะ ชื่อขนมฝรั่งแต่ต้องเบาๆนะฮะเผื่อแม่แอบฟังอยู่ฮะ
โทษครับขอบคุณมากพี่ ขนมโกยวนป่ะครับร้านป้าต้อยป่ะครับ
ใช่ค่ะ
โอเค ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ มา40-50 ปีอะ
แล้วมันทำยากไหมฮะขนมโกยวน
ทำยากหน่อย แป้งบางทีก็ได้มั่งไม่ได้มั่ง
แล้วตอนนี้ไหนคือขนมโกยวนครับเป็นยังไงครับ
นี่ขนมโขยวนเนี่ยนะ
นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้เนี่ย
70 ปี ไม่ใช่40-50นะ70 ปี
70 กว่าปีแล้วที่ทำมาใช่ไหมฮะครับเดี๋ยวไปที่ต่อไป เดี๋ยวผมให้คนมาจ่ายนะครับ <laughs> เห็นบอกว่าเดี๋ยวน้องต่อเนี่ยต้องมาเสียเวลากันที่ซอยนี้แน่ซอยสาวสวย เดี๋ยวผมก็ว่าจะมาเสียเวลาที่นี่เหมือนกันนะฮะแต่ตอนนี้ไปร้านต่อไปดีกว่าฮะ
ซอยสาวสวยถ้างั้นเดี๋ยว ค่อยไปแล้วกัน เข้านี่แล้วกันนะเฮ้ยซอยอะไรอ่ะ เฮ้ยยังไงก็ทันชิวๆโธ่พี่ผู้หญิงพี่นานๆทีเราจะมาต่างจังหวัด นะฮะโทษนะครับ จะถามนิดนึงครับอันนี้ชื่อซอยสาวสวยจริงๆใช่ไหมฮะ แล้วผมยังไม่เห็นมีผู้หญิงสักคนเลยพี่
เมื่อก่อนมันเป็นสาวก็สวย ตอนนี้แก่แล้วไปอยู่ที่อื่นหมดละ
โหปวดเฮดเลยอ่ะ โถ่ เราก็นึกว่าปัจจุบัน เปล่าหรอก ไอ้ที่เขียนไว้เนี้ยมันตั้งแต่สมัยก่อนแล้วฮะสาวสวยที่ว่าตอนนี้ก็ ยานแล้วฮะแก่แล้วฮะ เสียเวลาเหลือเกิน
ขนมไข่ป้าไต คุ้นๆแล้วว่าอยู่ตรงไหน ของอร่อย ชุมชนริมน้ำจันทบูร ขนมไข่ป้าไตนี่ขนมไข่ป้าไตฮะคุณผู้ชมที่สุดท้ายที่ผมได้ของวันนี้ นะฮะ สวัสดีครับ ลุงชื่ออะไรครับ
อ๋อผมพินฮะ พินฮะพิน
เปิด ขนมไข่ป้าไตนี่อยู่มานานฮะ
ขนมไทยป้าตายอยู่นานแล้วก็ทำมาตั้งนานแล้ว นานเพราะว่า
ตั้งแต่รุ่นสมัยคุณพ่อ
ก็ นี่
รุ่นคุณแม่เลย
แม่ ก็มีอะไรคุยกับแม่ได้เลยมีอะไรคุยกับแม่ได้เลยครับ
คุณแม่รุ่นแรก ฮะ
เฮ้ยผมขอร้องผมว่า ถ้าเกิดมีคนที่มารายการเป็นพิธีกรเหมือนผมมาถามให้ผมบอกเขาเชิญสัญญา
เหรอ เอา อ้าว
<laughs> สวัสดีครับคุณแม่ คุณแม่เป็นรุ่นแรกเลยป่ะครับที่ทำ
ใช่ค่ะ
ส่วนผสมมันต้องใช้อะไรบ้างครับ
ก็มีแป้งมีน้ำตาลมีไข่แค่นั้นเองค่ะ
ครับ วิธีการทำยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะตีไข่ขึ้นแล้วก็ผสมแป้งก็เข้าอบได้เลย
อ๋ออบเดี๋ยวนี้เป็นเตานี้ใช่ไหมเมื่อก่อนเป็นเตาแบบไหนฮะ
เมื่อก่อนนี้เป็นเตา
เตาถ่าน
ถ่านฮะ
แวะมาร้าน
ร้านขนมไข่ป้าไต
ได้ครบมาหมดแล้วครับก็เดี๋ยวรีบไปหาพี่นุ้ยที่อยู่ตรงสะพานฮะแต่ไม่รู้สะพานอยู่ไหนดิ อยู่อะไรนั่นน่ะพี่นุ้ย นุ้ย มาแล้ว นี่มีงูปะเนี่ย
พี่ครับพี่รู้จักขนมโกยวนไหมฮะ
ไม่รู้จัก
ขอบคุณมากครับคนนี้ชัดเจนเลยชัวร์ ทางนู้นฮะ ผมว่านานแน่ ป้าฮะอยากรู้ร้านขนมโกยวน
เดินตรงไปทางนี้ค่ะ
อยู่ฝั่งซ้ายหรือขวาครับ
ขวาค่ะ
และโรงแรมที่เก่าแก่ที่สุดชื่อโรงแรมอะไรฮะ
โรงแรมอรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ใช่ไหมฮะโอเคผมเป็นคนพยายามเนี่ยแต่ผมไม่โดนวางหมากไว้แบบแพ้ไปกลับอะพี่สวนทางกันเท่าหนึ่งอะพี่เป็นโปรดิวเซอร์อะไรวะ แทนที่ได้พี่นุ้ยอยู่ตรงกลางอะ
ตรงนั้นน่ะมันยากรู้ป่ะ
คุณน้าครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ ผมถามนิดเดียวพี่ขอยืมมอเตอร์ไซค์หน่อยได้ไหม
ขอยืมมอเตอร์ไซค์หน่อยได้ไหม
ส่งข้าวอ่ะ ส่งข้าวอ่ะ ไม่ได้เลยใช่ต้องใช้ส่งข้าว
โหพี่ขอร้องเถอะ เนี่ยเห็นป่ะแพ้จบแล้วมาแล้วเนี่ยโกงโคตรโกงเลยจบเกมนี้จบเกมนี้แม่งขี้โกง คือผมจะทำให้รายการสนุกแล้วกันแต่รู้ว่าแพ้อยู่แล้วผมไม่เป็นไร ไปส่งผมโรงแรมอรุณสวัสดิ์หน่อย
มันไปแล้วอ่ะ แต่มันต้องถ่ายรูปไงแต่มันไม่มีกล้อง กล้องอยู่กับเรา คุณผู้ชมคิดว่าไอ้ต่อมันจะกลับมาทางนี้ป่ะครับ มันจะกลับมาหาเราใช่ไหม
อะไรแพ้แล้วจบแล้วใช่ไหม
ถ่ายรูปมาปะเนี่ย
โถพี่ถามมาหมดลึกเลยล่ะ
มา โอเค
ไปเจอเจ้าของโรงแรมฮะ
ไม่
คือผมได้ยินตอนแรกมีคนบอกว่าอรุณสวัสดิ์
ครับ
แต่มันมีโรงแรมจันทราด้วยซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามฮะเปิดมาไล่เลี่ยกันแต่ดันปิดแล้ว
อ๋อ
แต่ตอนนี้ที่เก่าแก่ที่สุดคืออรุณสวัสดิ์เปิดตั้งแต่มา50 ปีแล้วแต่ตอนนี้ยังคงเปิดอยู่ด้วยซ้ำเป็นที่แรกของเมืองจันทร์ฮะ
เดี๋ยวแล้วรูปอ่ะ
พี่ นี่ฮะ เอาจริงๆไหมฮะผมถ่ายผิด ไอ้บ้าเอ้ย พี่ครับโทษครับผมโทษครับไปส่งหน่อยได้ไหมฮะพี่ครับพี่ไปส่งผมตรงโรงแรมอรุณสวัสดิ์หน่อยได้ไหมฮะ
ตรงไหนอะ
เนี่ยครับ ถ่ายผิดโรงแรม
โคตรห่วยอะไรวะเนี่ย
อันนี้คือทุกอย่างครบถ้วนแล้วนะพี่นุ้ย
แต่ว่าภารกิจมันยังไม่จบแค่นี้ มันอยู่ที่นี่ต้องมีบอกต่อว่าต้องไปหาก๋วยเตี๋ยวหมูเลียง
คือภารกิจสุดท้ายแล้วใช่ป่ะ
ใช่
ครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงอยู่ไหนครับ ขวานี้แหละครับ
นู่นอร่อย
ก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงอะนะ ก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงอยู่ตรงไหนครับ ครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงปะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงร้านนี้ปะครับ โอเค ครับ โอเคตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวจะก็ได้แล้วนะครับนี่ รางวัลของคนชนะ <laughs> ไอต่อ
นี่ใช่ร้านขนมโกะไหมครับ
อันนี้ขนมโก
ขนมโกะฮะ
ขนมโกยวน
ผมอยากถามว่า เริ่มขายตั้งแต่ ตอนไหนฮะ
70-80 ปีมั้งเพราะตั้งแต่พ่อแม่
ขนมโกยวนมันคือยังไงผมก็เคยได้ยินแต่ขนมโก
เขาจะทำเป็นแบบมีไส้ ไส้ก็คือจะเป็นไส้ฟักกับหัวหอมแล้วแป้งอันนี้ก็จะเป็นแป้งข้าวเหนียว
สมัยก่อนกับสมัยนี้เหมือนกันเป๊ะ
เหมือนกัน
โอเคเท่านั้นขอบคุณมากครับผมดีครับ ฮะมันอันนับแล้วเหรอจะรีบทำไมเราพี่โธ่เราไม่ต้องเดินเร็วเราครบแล้ว เราไม่ต้องเดินแบบ เราเดินแบบก้าวชิด ก้าวชิดคือไม่ต้องรีบ แล้วนิ่งไปเรื่อยๆหมุนตัว นั่นไงฮะ ยืนตัวป้อมอยู่นั่นน่ะ เอาไม่ปิด
เอาปีนทำไม
บ้าเอ้ย เหนื่อยมากเลยชีวิต ขายอะไรครับ เนี่ย
จะคุยคนเนี้ย
ต้องคุยคนนี้เหรอถึงจะขายนี่ได้ คือผมจะซื้อนี่แต่ต้องคุยคนนี้ เฮ้ยผมจะสามารถซื้ออันนี้ได้ไหมฮะ ผมจะซื้อถั่วแต่คนนี้เป็นคนขายแต่ว่าคนขายบอกให้คุยกับคนนี้ อ๋อโทษฮะเจอพี่นุ้ยแล้วฮะ พี่นุ้ย ผิดหวังอะดิ
เช็คของก่อน
ผิดหวังอะดิที่เป็นต่อมาก่อนใครไปคาดคิด
อ้าว
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดพี่ผมขอจริงๆจริง
มีแบบนี้เหมือนกันเปล่า
พี่ไปซื้อมา
พี่แจ็คเอามาให้ตั้งนานแล้ว
เฮ้ยพี่อย่าแกล้งกันดิเอาดี
น้ำหมดถุงแล้วเนี่ย
แม่งสะเทือนใจอ่ะ คือแพ้ คือเราทุ่มเทสุดแล้วฮะ แถมกินแล้วด้วย ทางมันใกล้นี่
โอเคครับก็สรุปผล <laughs> โอเคครับก็สรุปผลงานนะฮะ กับภารกิจที่คุณพลุสั่งมานะฮะนี่คนนี้ฮะทำภารกิจสำเร็จลุล่วงนะฮะมาหาพี่นุ้ยก่อนแล้วก็พี่นุ้ยก็มาบอกจุดสุดท้ายคือจุดตรงนี้คือจุด
แพ้ห้ามกินนะ
อะไรอ่ะเฮ้ย
ห้ามกิน
ไม่ได้กินคน
ห้ามกินมานี่มา
เฮ้ยห้าม
ห้าม แต่ก่อนที่เราจะกินกันนะฮะเรามารู้ข้อมูลของก๋วยเตี๋ยวเนื้อเรียงกันก่อนหรือหมูเรียงกันนะฮะตกลงหมูหรือเนื้อครับเนี่ย โอเคนะฮะเรียนเชิญเลยนะฮะ สวัสดีครับตอนนี้จะอยู่กับคุณป้าอะไรครับ
ชื่อจริงวาริยานำนาจค่ะชื่อเล่นเจ๊น้อง
เจ๊น้องเจ๊น้องนะครับเจ๊น้องเปิดร้านนี้มากี่ปีแล้วครับ
40 กว่าปีแล้วค่ะ
40 กว่าปีแล้วนะฮะอยู่คู่กับชุมชนริมน้ำที่นี่ตลอดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วความพิเศษของก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงเนื้อเรียงเนี่ยฮะมันอยู่ตรงไหนฮะ
ใช่ฮะมันอยู่ตรง
ก็อยู่ที่ใส่สมุนไพรอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็มีเครื่องเทศ เป็นสมุนไพรก็เป็นพวกข่าตะไคร้หัวเลี้ยว
หัวเลี้ยวคืออะไรฮะ
หัวเลี้ยวมันก็เป็น
สมุนไพร
อย่างหนึ่ง
ไม่
ก็เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่ง
มันเป็นอาหารของที่ไหนฮะ
ก็รู้สึกว่าชุมชนแถวเนี้ยหลังวัดหรือท่าเรือจ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วลูกค้าครับที่มากินครับป้าน้อยครับคนที่ไหนกันครับที่แวะมากินที่ร้าน
ก็ในพื้นที่เป็นขาประจำแล้วก็ที่อื่นก็มีต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่สั่งเนื้อหรือหมูฮะ
ทั้งสองอย่างค่ะ
เนื้ออร่อยไหมฮะ
เนื้ออร่อยมากกว่าหมู เนื้อจะอร่อยมากกว่าหมู
เหรอฮะ
ค่ะ
เป็นของคนไทยป่ะครับ
คนในชุมชนนี้ก็เหมือนเป็นเวียดนามมาก่อนที่เขาอพยพมาอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับ ตอนนี้ก็ชิมกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมขอบคุณมากครับนายครับ
เฮ้ยพี่ผมขอผักบุ้งก็ได้ผักบุ้งชิ้นหนึ่งอ่ะผมหิวพี่ผมเดินไกลอ่ะผมขอกินผักถั่วงอกอ่ะ
ไม่ได้
ถั่วงอกได้ไหม
กติกาก็คือกติกาเนาะ ฮะวันนี้นะฮะช่วงตามสืบของเรานะครับผมก็ได้รู้นะฮะถึงวิถีชีวิตที่ยังเรียบง่ายอยู่นะฮะยังคงไว้ซึ่งความคลาสสิกยังคงไว้ซึ่งความวินเทจอยู่
เก่าแก่
นะฮะสำหรับใครที่ต้องการความคลาสสิกอยากสัมผัสความวินเทจมาได้เลยนะฮะที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรนะฮะก็ที่นี่เนี่ยนอกจากจะมีคนเก่าแก่อยู่แล้ว
คนเก่าแก่ขนมอร่อยอร่อยเก่า
ๆนะฮะและที่สำคัญเลยภาษาเราได้เรียนรู้ภาษาด้วย
ผมอย่างน้อยผมได้แล้ว
จัดไปหนึ่ง
ภาษายวนฮะ รักกำเปยเมี่ยงเมี่ยงมันเฉาเว่ย
เลียงเฉาเว่ยเลียงเฉาเว่ยมันเป็นดาราฮ่องกงไม่ใช่ไรบ้า
ไม่ใช่นี่เขาบอกผม
ก็เดี๋ยวนี้คืนนี้นะฮะเราก็ยังลุยกันต่อนะฮะที่จันทบุรีแต่ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณเลยนะฮะอิ่มสะดวกที่ 7-Eleven ด้วยนะครับเดี๋ยวไปขอ
ซื้อของฝาก
วัยรุ่น
ฝากวัยรุ่นที่นี่ก่อน
ไปเส้นไหว้เขาหน่อย
เส้นไหว้เผื่อจะได้อะไรดีๆกัน
นะฮะได้พบกันสัปดาห์หน้าวันนี้ไปก่อนครับ
สวัสดีครับผมวันนี้ฮะ
ช่วงตามสืบสนับสนุนโดย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา อิ่มสะดวกที่7-Eleven